สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอนแล้วครับ บ้านหนองสร้างไพร ตำบลปะโค อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หลังจากแล่นมาสองร้อยห้าสิบ กิโลแล้วพี่น้องเหลืออีกสิบโล ครับเมื่อนี้งานสองร้อยหกสิบกิโล รถลำโพง หักก็ออกจากร้อยเอ็ดโอ้โห ไปเปลี่ยนล้อ น็อตขาดคาย แล้วมือแล้วมือที่ ล้อแม็กแตกนั่น แม็กไปฮะ อ่าสแลก เกือบขาดอีก เลยได้เปลี่ยนฮอดสแลกไปที่ไหน เปลี่ยนสแลกเปลี่ยนน็อต ตอนนี้ออกมาได้แล้วครับ สามสิบโล เหลืออีก สองร้อยสามสิบโล และตอนนี้เวลาใกล้ที่บ่ายสองแล้วครับ งานเข่าแท้ๆ ไม่รู้ว่าเป็นงานวันหรืองานวิกอะ แต่ถ้าเจ้าภาพเป็นใจดีก็มันทันแน่นอนละล้านเปอร์เซ็นต์ละสามทุ่ม คิดว่าทุกระบบนาทีสองทุ่มครึ่งนาทีจบ ร้านขายหมูหลายๆไหมมัน บ้านไงวะบ้านดีวะ พ่อร้านนาบอกเลยนะ จอดเลย ห้องไหนเดี๋ยวสองล้านแล่นผ่านมา ตอนนี้ ผู้เปื่อยเพิ่มขึ้นอีกสองรายครับ จานน้อยลูกบ่ขึ้นแล้วก็ ในรถเขาก็เริ่มนั่นแหละ อันพี่น้องเบิ่ง บัตรสาหัสแล้วเกิน จานนกขุมครับ จานนิ่งน้องอีกเป็นสามลายมือเนี่ย แล้ววันที่นี่
อันนั้นเปียอยู่เด้อ
อยู่อยู่ในรถเชียนเนี่ย สี่คน ที่บ่ที่ที่บ่ได้เฮ็ดงานมือเนี่ย โอ้โห บันเทิง บันเทิง มีแต่ตัวฉกาจแต่แม้สมบท สมบทบักบอสเนี่ย
วัน
บอสเขียน
เขียน
นะแต่มันน้อยมันก็เป็นใครอยู่แล้วเออแสดงว่าสาม ขาดสามไร่ ถ้าผมว่าในหลักกิโลนี่ผมว่าบ้านนี่ที่บ้านใหญ่อยู่ดอก ต้องมีอย่างไรอยู่ในนั้น แล้วมืออื่นเขาเล่นได้นะ
สารคามกลับไปโกสุมแล้ว
ฮะ
กลับไปโกสุมแล้ว
บ้านเขียนนะ
โอ้
บ้านเชียนเด้
ย
บ้านผืออย่างนั้นนะ
ตาย
นี่ว่าสองร้อยขึ้นคือกันเด้
สองร้อยกว่าอีกเลย เออ ยังมีแต่บักปูป่วยไปเลยนะ
ไป
มาเลยที่บ่ฟื้นเป็น
โกสุมแล้วมาหนองคายได้ปะนะ
ฮะกดสูงมันต้องหาอีก
หนอง เอออำเภอเมืองหนองคาย
โอ้ ตาย
โดด
ติดวัดไปแล้วผมเห็นแล้วเมื่อไปบ้านเลย
นะ
ผมบ่เบิ่งคิวงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากรู้
<laughs>
รู้เลยมัน มันวัดใจกันตอนเช้ารถขี้ข้าน คิดว่า
เราไปแว่หันละแว่บ้านมืดชิมแล้ววันเกิดแล้วแว่ของซอยนั่นละ
เล่นเล่นสดไปเลย
เอามันไปได้ที่มือซอยแคบแท้
ฮะ
ซอยนั่นคือแคบแท้
เขาไปเขาไปเขาซอยบ้าน
เออเออ
เจ้า เลยอีกซอยนึง
ต้องมี
เออซอยทางต่ำไงสิละ วัดวัดวัดเลย ทางนี้
สารคามเราโดดมาหนองคาย หนองคายแล้วก็มา
แล้ววัดแคบแคบนั่นแหละบอกให้มันเลยยืน แต่ว่าเขาเห็นตั้งแล้ววัดที่ตั้งยาก
สารคามอ่ะ
เออ ว่าเจ้าไม่ไปนี่เลย
เอาบ่
เจ้าเจ้าไม่ไปเนาะ
วางน้ำบ่อหน้าบ่เลยจัดไปเลย
เจ้าบัวลูกหมู
จัดไปเลย เอาระวังทางพี่น้อง ขี้ข้านไปวางน้ำบ่อหน้าหาอยู่พุ่นพุ่นนี้ ซื้อไปเลยนะแค่เดียว
ไล่สดพร้อมสม
<laughs> สาวน้อยมันต้องจังซี่แหละแม่ <laughs> เอาเอาอย่างนี้ โอ้ขาถือครับโลร้อยห้าสิบบาท ได้แล้วเนาะต่อเนาะครับแล้วก็ใส่เนาะ มันก็ มูนเลยแหละ
ใส่เอาอ่อนมาครับ
ครับมันอันไหนที่มันย่างได้ฮะอันไหนที่มันย่างได้นั่นแหละ
อย่างได้
ใส่อ่อน ต้องใส่ไงครับ อย่างอื่นก็มีครับ ถ้าเดี๋ยว
อ่าซื้อหมูมาแล้วพี่น้องพันหนึ่งได้บักหลาย มันเป็นหมูเครื่องโตว่ะเนาะ
ไง
ทั้งหัวทั้งไส้ทั้ง ต่อทั้งสามสั้น เสาสัญญาณอยู่นี่ปะ คุณมีอีกวันน้อยเนาะ กันแต่ละจุแท้วะนี่ไงสดๆเนาะ อย่าไปบอกเขาเขาต้องรีไปก่อนซุ่มไปก่อน รอแรงทีเดียวเลย
แรงอีกเดียวเลยนะ
ดีขวดเขาก็บ่มีมันเลยนะ เมื่อวานเห็นเมื่อนั้นเห็นฟิตขวดน้อยๆเห็นเบิดแล้ว
อีกว่าเขาเป็นนะมั้ง หาร้านค้าเนี่ยผู้บ้านได้หรอ เจ้าที่เรายัง
อ๋อเลี้ยงรถลำโพงน่ะเมื่อย ก็เลี้ยงหมูดีกว่ามีแฮง เลี้ยงหมูเลี้ยงเนี่ยเลย อืม
ครับตัว
เหี้ย อย่างวะโบสถ์คิดใช่ปะ หรือโรงเรียนน่ะ โบสถ์หรือยัง โบสถ์คิดนั่น
เออ จะจับ
จามเดียว
สนาม
โอ้ย
ได้สมาชิกในแก๊งเขาเห็นแล้ว
งานเอามาสายแล้วนะ
ลงใส่ เนาะนี่
เดี๋ยวเพิ่นบอกเลี้ยวซ้ายเด้อ
มันบอก
วัด
นี่อยู่สั่ง
ศรีวิไล
ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ อย่างรถลำโพงเนี่ยนะ
การจังหวัดมา
วันนี้ที่บ้านเลย รถเตา
จนฟันก็หาย
ครับคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ หาหมองกินข้าวกันครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ